เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่ noopuynoon ในช่อง noopuynoon ค่ะ เย้ วันนี้นะคะพี่นุ่นเนี่ยกลับมาพร้อมกับข้อมูลที่หลายๆคนไม่รู้นะเกี่ยวกับว่าพี่ครับผมเนี่ยเกิดวันจันทร์นะแล้วผมโชคร้ายไหมพี่คะหนูเกิดวันอังคารแล้วหนูจะโชคร้ายไปกว่าวันจันทร์ไหมเอาความจริงไหมทุกคนแต่ละวันเกิดเนี่ยก็มีเรื่องราวที่ดีและก็ไม่ดีแตกต่างกันไปตามความเชื่อของดวงนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะอันไหนที่ดีเนี่ยก็เก็บไว้อันไหนที่เตือนเนี่ยก็เก็บไว้เหมือนกันนะคะแม้ว่ามันยังไม่เกิดแต่มันอาจจะเกิดได้ใครจะไปรู้ล่ะแล้ววันนี้นะคะพี่นุ่นเนี่ยจะมาพูดถึงสิ่งโชคร้ายที่คนที่เกิดทั้ง7วันเนี่ยต้องรู้นะคะไม่ใช่แค่ว่าวันจันทร์โชคร้ายอย่างเดียวแล้ววันอังคารเนี่ยไม่โชคร้ายเลยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ใช่นะแต่ละวันเนี่ยก็มีเรื่องราวที่ต้องระวังแตกต่างกันไปนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย7วันในวันนี้มีอะไรบ้างก็คือมีวันจันทร์มีอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้นะว่าหนูเกิดวันไหนนะคะก็แนะนำให้ไปถามผู้ปกครองหรือว่าสามารถดูย้อนไปในปฏิทินวันที่หนูเกิดปีที่หนูเกิดแล้วก็ช่วงเดือนที่เกิดมันก็จะระบุในปฏิทินนะคะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่แบบว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอน 100% เธอต้องโชคร้ายแน่นอนอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ความเชื่อที่เราเนี่ยสามารถระมัดระวังตัวได้นะคะถ้าทุกคนเนี่ยอยากฟังกันแล้วแล้วก็กดไลค์กันให้พี่นุ่นกันเยอะๆแล้วคอมเมนต์กันมานะว่าทุกคนเนี่ยเกิดวันไหนนะคะคอมเมนต์กันมาว่าเกิดวันอะไรอย่างเช่นตัวพี่นุ่นเองเกิดวันศุกร์นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าพอพี่นุ่นเกิดวันศุกร์แล้วเนี่ยจะพูดว่าวันศุกร์เนี่ยไม่มีโชคร้ายเพราะว่าพี่นุ่นเกิดวันศุกร์ก็ไม่ใช่นะวันศุกร์ก็มีโชคร้ายเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ย เรามาเริ่มกันที่วันอาทิตย์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะโชคร้ายของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยคือต้องขอบอกกันเลยว่าคุณอะเป็นคนที่เก็บเงินก็เก็บได้นะทำงานเนี่ยทำงานได้มีเงินได้ออมเงินได้แต่สุดท้ายเงินก็หมดใช้เงินเก่งอะไรขนาดนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะชอบซื้อนู่นซื้อนี่นะคะชอบช้อปปิ้งนะเดี๋ยวเห็นอันนั้นก็อยากได้เห็นอันนี้ก็อยากได้มีใครมาขอยืมเงินนะก็ให้ยืมตลอดนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเก็บเงินกับตัวไม่อยู่เลยเหมือนแสงแดดแผดเผาเงินให้ออกไปเรื่อยๆแม้ว่าจะดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่จริงจังนะแต่ความเป็นจริงแล้วเรื่องเงินนี่โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยค่ะดังนั้นแล้วโชคร้ายของคนที่เกิดวันอาทิตย์มีความติดตัวอยู่เลยก็คือในเรื่องของการเก็บเงินเนี่ยไม่ได้เรื่องกับเขาเลยคือโชคร้ายตรงที่ว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ต้องมีเรื่องอื่นๆเนี่ยเข้ามาให้ใช้เงินนั้นจนได้อย่างเช่นคิดว่านะจะจัดการเก็บเงินสักก้อนอะสัก100แล้วกันให้ได้ก่อน100 พอทีนี้อยากได้อะอยากเติมเกมอะก็เติมเงินนั้นก็หายก็หมด อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ว่าสมมติว่าเรามีเงินเก็บก้อนหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเสียเงินก้อนนั้นไปอีกแล้วค่ะทุกคนนี่คือวันอาทิตย์นะ และต่อไปวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ดวงจันทร์อเรื่องอารามสดใสใช่ไหมล่ะคะแต่วันจันทร์เนี่ยพี่นุ่นต้องขอพูดก่อนเลยว่ามันไม่ได้สดใสอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่มีโชคร้ายในเรื่องของความรักค่ะทุกคน ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครที่เกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยพี่ทำไมหนูถึงโชคร้ายในเรื่องความรักล่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยค่อนข้างที่จะมี โอกาสอะที่จะผิดหวังในความรักนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยที่จะสมหวังในความรักสักเท่าไหร่ คือมีโอกาสน้อยนะ อย่างเช่นถ้าไปแข่งกับวันอื่นๆเนี่ย ไปแข่งกับวันศุกร์อย่างเงี้ย วันจันทร์ก็คือแบบนก เป๋เลย ก็คือนกเลย เพราะว่าวันจันทร์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการผิดหวังเรื่องความรักเนี่ยบ่อยมากๆ คือชอบใครนะเขาก็ไม่ชอบ รักใครเขาก็ไม่รักกลับนะคะ หรือว่าถ้ามีแฟนเนี่ยก็จะแบบรักแฟนมากกว่านะทุ่มเทให้แฟน แต่ว่าแฟนเนี่ยก็ไม่ได้ทุ่มเทอะไรให้กับเรามากขนาดนั้นตามที่เราเนี่ยหวังไว้นะคะทุกคนวันจันทร์นี้ก็ น่าสงสารในเรื่องของความรักนะ แต่เรื่องอื่นเนี่ยก็ดีนะคะ ก็ไว้พูดคลิปหน้าละกัน อันนี้แค่พูดเรื่องสิ่งโชคร้ายก่อนละกันนะคะ และต่อไปวันอังคารค่ะทุกคน วันอังคารนี่บอกเลยนะ ว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าความรักเนี่ยหนักแล้วนะ แต่คนวันอังคารเนี่ยน่าสงสารนะ เพราะว่าเขานะคะมีโชคร้ายในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ทุกคนเชื่อไหมว่าต่อให้เราเนี่ยมีเงินพันล้าน แต่ว่าร่างกายเราป่วยเราออกไปไหนไม่ได้อะมันก็น่าเศร้าพอๆกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยให้สังเกตคนวันอังคารไว้ คือคนวันอังคารเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบใจร้อนนิดนึงนะ เป็นคนที่ใจร้อนนะ คิดอะไรเนี่ยต้องทำเลย อยากได้อยากได้เลยเอาเลย ซื้อเลย หรือว่าลงมือทำอะไรเนี่ยบางทีคิดน้อยไปหน่อยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากความใจร้อนซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครเนี่ยลดความใจร้อนได้ตรงนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เกิดวันอังคารนะจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยบ่อย นับได้ว่าเป็นโชคร้ายของคนที่เกิดวันอังคารเลยค่ะ คือเอะอะเอะอะก็ป่วยโดนฝนนิดเดียวอ่ะป่วยอีกแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นโชคร้ายของคนวันอังคาร ดังนั้นแล้วถ้าใครเนี่ยมีครอบครัวที่คนในครอบครัวที่เกิดวันอังคารอย่างเช่นพ่อพี่นุ่นเนี่ยก็เกิดวันอังคารเป็นคนที่ เขาเรียกว่าใจร้อนเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยให้ระวังคนวันอังคารให้ดี เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนิดหนึ่งนะคะทุกคนและต่อไปค่ะ คนที่เกิด วันพุธ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่ร่มเย็นนะไม่ค่อยแบบสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่หรอก แต่ทุกคนเชื่อไหมคะคนที่เกิดวันพุธเนี่ย ถ้าได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะทำไม่ค่อยรอดหรอก หรือว่ามีงานกลุ่มเนี่ยคนที่เกิดวันพุธจะแบบว่าไอ้นี่มันทำอะไรของมันวะไอ้นี่ไม่ช่วยงานเลยอ่ะอันนี้ทำไมทำแบบนี้อ่ะคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ใครได้ทำงานกับคนวันพุธนะวันอื่นๆ ถ้าได้ทำงานคนวันพุธเนี่ยต้องขยันนิดนึงนะต้องทำงานนิดนึงเพราะคนวันพุธเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบตั้งใจทำงาน แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ทำงานตามที่คนวันพุธหวังไว้อ่ะเขาก็จะไม่ชอบนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีปากเสียงแล้วก็สามารถที่จะทะเลาะเบาะแวงกับคนที่เกิดวันพุธได้นะคะ แม่ของพี่นุ่นก็เกิดวันพุธเหมือนกัน แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ทำงานที่แบบต้องใช้เพื่อนร่วมงานอยู่แล้วนะคะก็อันนี้ก็หายห่วงในเรื่องของแม่พี่นุ่นไปนิดนึง ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนหูเบา ใครมาพูดอะไรนะ เชื่อไปหมด โชคร้ายของคนที่เกิดวันพฤหัสพูดตรงๆเลยนะ ก็คือความไว้ใจค่ะ ความไว้ใจที่คนวันพฤหัสเนี่ยให้กับคนอื่นๆได้อย่างง่ายดายแต่สุดท้ายก็โดนคนเขานินทา คนเขาใส่ร้ายป้ายสี คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ แม้ว่าจะทำอะไรเนี่ยคนรอบข้างนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่สนิทเนี่ยก็มาพูดให้ร้ายกับคุณได้อย่างง่าย ๆ เลย ไอ้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยมันจะมีความโชคร้ายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้คิดร้ายกับใครหรอกแต่คนอื่นเนี่ยคิดร้ายกับเราสะล้นเลยค่ะ ไม่ไว้หน้ากันเลย คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าเล่าความลับให้ใครเนี่ยฟังมากนะ ไม่งั้นเนี่ยความลับนั้นอาจจะถูกเปิดโปงแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีใครเห็นใจเราก็ได้นะ แต่ว่าสมน้ำหน้าเราแทน ต่อไปค่ะ move on ไปที่วันศุกร์เหมือนพี่นุ่นใครเกิดวันศุกร์นะ ฟังดีๆ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แต่อะไร หาความจริงใจจากเพื่อนรอบตัวไม่ได้สักคน ต่อให้มีเพื่อนเยอะก็จริงนะ แต่ลึกๆแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่จริงใจกับเราเลย คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมีความโชคร้ายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าต่อให้มีเพื่อนอ่ะ เพื่อนก็ไม่จริงใจ เพื่อนก็ไม่ให้ใจ เพื่อนโกหก เพื่อนนินทาลับหลัง หรือว่าคนสนิทเนี่ยแอบหักหลังทรยศบ่อยมากๆ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ต่อไปวันเสาร์ค่ะทุกคน วันเสาร์เนี่ยระวังญาตินะ ระวังคนในครอบครัวตัวเองนี่แหละ จะมาทำให้คนวันเสาร์อะมีปัญหา ปกติคนวันเสาร์ไม่มีปัญหากับใครหรอก แต่ว่าญาติพี่น้องนี่แหละ มาทำให้คนวันเสาร์มีปัญหา ญาติพี่น้องไม่ค่อยดี โชคร้ายตรงนี้แหละ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับรู้นะคะ เกี่ยวกับโชคร้ายของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะ เป็นยังไงก็ สามารถที่จะติชมกันได้นะคะ อยากให้พี่นุ่นเล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แต่ก็ไม่ต้องเชื่อ 100% นะ แต่ก็เชื่อบ้างนิดนึงก็ดีนะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นบทเรียนในชีวิตให้เราได้จริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ เย้